สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ Linkdoball ครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับอาร์เซน่อล ลิเวอร์พูลแอบยิ้ม อิซัคปัดสัญญานิวคาสเซิลโดยข่าวนี้ครับอเล็กซานเดอร์อิซัคกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอสัญญาเบื้องต้นที่สาลิกาดงยื่นมาให้พิจารณาตามรายงานจากเอ็กเพรสสื่ออังกฤษในวันพุธที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาครับหัวหอกทีมชาติสวีเดนนะครับวัย 25 ปีทำผลงานสุดยอดในซีซั่นนี้ครับหลังยิงไปแล้ว 23 ประตูในทุกรายการรวมทั้งเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้นิวคาสเซิลนะครับคว้าแชมป์คาราบาวครับได้สำเร็จด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้2-1 ในนัดชิงชนะเลิศครับจากผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้นิวคาสเซิลเตรียมจับอิซัคต่อสัญญาและพร้อมให้ค่าเหนื่อยขึ้นไปอยู่ในระดับสูงสุดของทีมหลังมีสโมสรให้ความสนใจทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่ต้องการเอากองหน้ารายนี้เสริมทัพในช่วงเปิดตลาดนักเตะนี้ครับรายงานระบุต่ออีกว่าสโมสรและนักเตะเริ่มต้นเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่แล้วหลังสัญญาฉบับปัจจุบันมีผลถึงปี 2028 แต่อิซัคยังไม่ยอมรับข้อเสนอเบื้องต้นทำให้การพูดคุยต้องระงับไปก่อนเป็นการชั่วคราวอย่างไรก็ตามนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยยังคงมั่นใจว่าจะสามารถจับอิซัคต่อสัญญาได้แต่ก็ต้องเตรียมแผนรองรับไว้ในกรณีต้องเสียดาวยิงสวีเดนโดยเล็งดึงวิกตอร์ โยเคเรสกองหน้าสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาล่าตะข่ายแทนทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ